สวัสดีครับผมพบกับรายการ All Mix ครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงเอ่อ ครัวอะไรวะ
ครัวมั่วซั่ว
<laughs> โอเคอยู่ช่วงครัวมั่วซั่วผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาต่อจากคราวที่แล้วครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มยำปลารวมกันนะครับผม
รวมทุกปลาไม่ใช่ปลาหลายๆอย่าง
โอเคโอเคโอเครวมทุกปลาก็รวมทุกปลา
อืมครับมาเริ่มทำกันเลยครับอย่างแรกนะครับก่อนทำนะครับก็จุดเตาแก๊สก่อน
เดี๋ยวต่อแก๊สก่อนเออ
ใช่ปะวะ
ถูกต้องใจเย็นนี่ นี่ได้แล้วอ่ะ
ล่าสุดกูจุดเตาแก๊สไม่เป็น อ่ะต่อไปทำอะไรครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบก่อน นี่เรามีพวกเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องเครื่องต้มยำเนาะ ก็จะมี ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดครับผม แล้วก็มีพวกมะนาวมะเขือ แล้วก็มี
น้ำพริกเผาตาม
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเผาครับผม
เออ
แล้วก็มีพริกมะขามเปียกแล้วก็มีหอมแดงโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลย
ขั้นตอนแรกนะครับไม่ใช่ขั้นตอนแรกดิอันเนี้ย ต้มน้ำปุ๊บก็ใส่พวกเครื่อง ต้มยำไปเลยนะฮะเมื่อให้มันหอมจะได้ดับพอใส่ปลาปุ๊บจะได้ดับกลิ่นคาวปลาเลยนะครับไป
อืม ก็จะมีพวก ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดครับผมที่ใส่เข้าไป
ครับสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ฮะ
ดีมากอืม
สูตรไทยครัวมั่วซั่วสไตล์ครัวมั่วซั่วนะครับผมไปรอน้ำเดือดครับปิดฝา
โอเคครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกนะครับผมมาใส่เข้าไปเลย โอเคแล้วเดี๋ยว
ปรุงเลย
ปรุงอะไรต่อ
มะนาว
มะนาวแล้วก็มี
มะขามเปียก
นี่มีมะขามเปียกมะขามเปียกแช่น้ำไปแล้วครับผมนี่ มะขามเปียกถ้าจะถ้าจะถ้าจะนั่นก็ต้องใส่น้ำใส่น้ำร้อนๆครับผมจะดีกว่า มันจะละลายดีกว่า ใส่เลยเนาะมะขามเปียก
ใส่เลย
โอเคใส่เลย
ความเปรี้ยวไม่ซ้ำจำไม่ได้
โอเค ส่วนมะนาวเอามานี่
มะนาวไม่ต้องใส่เยอะก็ได้
แล้วก็มีน้ำมะนาวใส่สักช้อนนึงก่อนลองดูก่อนครับว่ามันจะเป็นไงรสชาติ สักช้อนดูก่อนอ่าอีกอีกนิดนึงก็ได้อ่ะ โอเค พริกอันนี้
เดี๋ยวจะใส่ทีหลัง
เออ
แล้วก็
มีมะเขือเทศ
น้ำตาลอย่าเพิ่งใส่
เอายังยังนะยังนะ
น้ำตรงน้ำตาลใส่ด้วยเฮ้ยเกลือใส่เกลือไปแล้ว
เกลือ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 
น้ำพริกเผาอ่ะ
พริกเผาเออนี่ไง พริกเผาใส่เลยเหรอ พริกเผาใส่เลยป่ะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ก็บอกแล้วครัวเราสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อน
ช้อนนั่นแหละ
โอ้โหเป็นของกูจะเปรี้ยวไหมเนี่ย
<laughs> ก็บอกแล้วเราสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้พอใส่ไปเถอะ
แค่นี้พอไหม โอเคครับมา ใส่เข้าไป จุ้ง
เริ่มเห็นแววแล้ว
งงแล้วตอนนี้งงแล้วตอนนี้
เอ้ยอะไรอะไรอะ
โอเค เอาจะเป็นอาจารย์แล้วเหรอ เดี๋ยวกดหยุดถ่ายยังเนี่ย
ยังยัง
โอเคโอเค
ต่อเลยยาวๆเลย
โอเคแล้วก็เดี๋ยวคนก่อนคนให้มันเข้า เอามาคนมันหน่อยดิ
มันน่าจะสุกแล้วปะ
ปลาน่าจะสุกแล้วแหละ
ไม่รู้สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้
พี่ใส่พริกเผาเข้าไปแล้วมันไอ้นี่ป่าวะ
ไม่หรอกไม่หรอก
พี่ต้องให้พริกเผามันละลายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ละลาย
อืม
ต่อไปก็ ปลาน่าจะสุกแล้วนะครับใส่น้ำใส่มะเขือ
เฮ้ย เฮ้ยเราลืมมัน <laughs> อย่าลืมอย่าลืม
เออหัวหอมต้องใส่ตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หลังก็ได้
หั่นไปหั่นกัน ลืม
เอาพริกอะ
อันนี้พริกส่วนนี้ค่อยใส่เอามะเขือเทศมา
เออ
ไอ้หั่นหัวหอมเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ใส่พร้อมกับมะเขือเทศไปเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หั่นซิพี่พี่หั่นไม่คล่องเท่าไหร่หั่น เราเคยเราเคยหั่นคล่องนี่เราหั่นคล่องเนี่ยหั่นให้หน่อย
ล่าสุดรายการใครวะเนี่ย
สรุปรายการใครกันแน่วะเนี่ย ร้องไห้ทำไม
หัวหอม
โอ้ไม่เป็นไรนะลูก
อะไรไม่บอก
ไม่เป็นไรทำใจไว้นะลูกเดี๋ยว อะไรเกิดก็ต้องเกิด
คน
ร้องไห้ได้ไงว่าใส่แว่นตาด้วยไหม
เออไม่ make sense เลยว่ะ
เหี้ยเล่นอะไรกันไม่ได้ นู่นหนูนู่นนู่นรถดีนู่น
อยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้ใช่ไหมพี่
เอออยู่ในใจเธอ
เฮ้ยเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวหน่อยนึง
ไม่เปรี้ยวได้ไง
อ่านี่นี่อีกนิดนึง
ใส่ไปเลย
ถึงบอกไงให้เอาเยอะๆมัน
ไหน
มันจืดทำเงี้ย
ไหน
มา
กูท้อ
ตากล้องทำเองแล้วจังจังหวะนี้
แบบนี้
มันมันจะกินได้เหรอ
ลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเอารสดีใส่เฉยเลย
ไม่ไม่มันไม่มีรสชาติอะไรเลย
ครัวไม่สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้รู้จักว่า
เออ
ปรุงตามสถานการณ์อ่ะ
อืม ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้
แม่ มะเขือนี่ใส่ได้ป่ะ
อืมแล้วก็ ไม่ต้องมีขั้นตอนนะใส่หัวหอมไว้ก่อนนะครับลืมใส่ตั้งแต่แรกที่จริงต้องใส่หัวหอมแดงตั้งแต่แรกเลยลืม
หัวหอมแดง
เปรี้ยวขึ้นมานิด
อืม
ใส่เปรี้ยวเห็นไหม
ไม่เปรี้ยวไม่ไม่ไม่ต้องแล้วมั้งแต่เอาแต่เอาอย่างอื่นอะ ไม่มีรสชาติอื่นเลยนอกนอกจากนอกนอกจากเปรี้ยวกับ จืดอะ
งั้นนี่น้ำปลา
มันต้องใส่ไหมอะ
ก็ต้องใส่นะ
อืมส่วนมากต้องใส่เป็นเครื่องปรุง
หรือไม่จะเอาเกลือ เอาเกลือดีกว่าไหมเออเพราะว่ามันเราเพราะมันมีใส่เกลือดีกว่าเออใส่เกลือไปก่อน
ไม่รู้อ่ะสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้อ่ะกินไม่ได้ก็ทิ้ง
ใช้ใช้มือหยิบไปเลยเกลือ เกลือเกลือไม่ค่อยใส่เยอะนะ
นี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอ่ะนี่นี่
อ่ะเล่นละเล่นกันละ
สองหยิบมือนะจ๊ะ เครียดเลยดิ
เฮ้ยไม่ใส่เกลือแค่นี้ไง
จะอีกเหรอ
เดี๋ยวลองคนก่อนคนดิคนดิ
เหมือนพริกเผามันยังไม่ถึงเครื่องอ่ะ
เอาเอาน้ำพริกเผามาใส่ดิ
เออว่ะ เออ
อืม
ตักออกมาช้อนนึงแล้วที่เหลือเท
เพื่ออะไรอ่ะ หาจริงเพื่ออะไร
มันเป็นน้ำพริกเผาหวานปะวะ
ใช่มันต้องน้ำพริกเผาอย่างนี้
ลองลองดูก่อน
น้ำพริกเผาตามแม่ไม่นอม
โอ้โห
เพราะแม่ประนอมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
เออถ้าสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ได้ครับลิ้นพันกันแล้ว
อืม
ได้ไหมได้ไหม
นี่ดูดู
ไม่ได้ยัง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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คน
สีสีมัน
คนทำกับข้าวไม่เป็นสามคนอ่ะ
อุ้ยสีเริ่มใช้ได้แล้วเว้ย ป๊าบนี่
น้ำมันเยอะไปหน่อย
อืมมันทำให้จืด
น้ำตาลต้องใส่น้ำตาลไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมึงชิมน้ำก่อน
พึ่งพึ่งนั่นเองนะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชิมอ่ะไอสัตว์
เดี๋ยวมึงชิมเอ้า
อ่ะมึงมึงไอ้นี่ดิมือมือไอ้นี่เดี๋ยวมึง
เอาไอ้นี่ก็ตรงนี้ก็มีปะ
อะไรเนี่ย
ทำทำทำเป็นจริงปะเนี่ย
คนคนดูสูตร
บอกเลยนะ นี่เป็นครั้งแรก
ไปไหนแล้วเนี่ยรถอะ
เหมือนเดิมเปรี้ยวๆลอง
มันยังได้ใส่เกลือไปเพิ่มหน่อยไหม
น่าช้อนน้ำพริกเผาด้วยแหละ
ตอนนี้เผาด้วยเออให้มันได้งั้นสิ อ่าใส่เกลือสักหน่อยอ่ะ
โอ้ยพอ
โอ้โห
เออ เกลือหก
เด็กขี้แตกแน่กูละ ไม่ต้องพูดถึงเลย
ลองลอง
นั่งแดกอันนี้เล่นดีกว่าไหม
เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวผมร่วง
ไม่ร่วง
กินกินกับกินกับมะม่วงอ่ะได้
เฮ้ย
โอ้ย
แต่ทำไมกินเยอะๆมันอร่อยวะ
โอ้ยกระเด็นใส่เมื่อกี้ อืมคนละตอนนี้
ลองมีนี่
เฮ้อ
โอ้ยจะใส่อีกเหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันจำเป็นจริงๆ
อ่าจำเป็นก็จำเป็นตามใจตามใจอืม
พอพอพอ ตามใจเมนูพี่นะเนี่ย
อืม
อืม
คนจำปาไม่เป็นตัวแล้วพี่เอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้แหละดีกินง่าย
ใส่ข้าวต้มเลยไหม
ข้าวต้มข้าวต้ม
คนจำปาไม่เป็นตัวรู้ออกใช่ไหม
อ่ะพี่พี่ขออันนี้หน่อยตักอ่ะ
นี่เดี๋ยวอันนี้อันนั้นเป็นช้อนน้ำพริกเผามันจะหวานนะ
ไม่หรอก มันกินโดนน้ำมาเยอะ
อืม
พี่
เค็มไหมลองดูดิ ใส่ไปช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งเต็ม
ไอ้เหี้ยอร่อยวะ
โอ้แปดแปดนาทีแล้วโอเค
เฮ้ยอร่อยเนาะ
โอเคขึ้น
เอาลอยเฉยเลยทีนี้
อร่อยแล้วไม่ไม่เชื่อลองไม่เชื่อลอง
โอเคขึ้นโอเคขึ้น
ไหนมา
ดีกว่าตอนแรกๆอ่ะ
อืม
อืม
ป๊าดแซ่บหลาย
เฮ้ย
ไป อ่ะอะไรต่อ
ต่อไป มะเขือเทศลง
นี่ครับมะเขือเทศหรือมะเขือเทศก็ได้นะครับ
แล้วก็พริกแห้ง
สิ่งสำคัญอย่าลืมเลยนี่ครับนมข้นจืดนะครับผม
รอก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนนะครับรอมะเขือเทศก่อนนะครับ
โอเคเลย
เนี่ยดูคลิปนี้ไม่ตัดด้วย ใส่หมดเลย
อืม
เออ โอ้สีแม่งน่ากินดีว่ะ ไม่มีใครทักท้วงกูเลยไอ้เหี้ย
ใส่ไปให้หมด
เออเอาให้หมดเอาให้คุ้ม
หมดแล้ว
เออ
จะได้ทิ้ง
รู้ไหมว่าพริกเผาได้พี่ซื้อมากินกับอะไรรู้ไหม
ขนมปัง
ไม่ใช่กินกับหอยนางรมอร่อยนะเว้ย
ไม่รู้ผมเฉย
อืม อยู่ที่คนชอบแหละเนาะ โอ้โหอย่าให้เหลือไม่ได้ซากเลยเนาะ
ๆแล้วก็ตุ๋นไปแป๊บนึง
เปิดเปิด โอเคครับต่อไปเราจะใส่นมข้นจืดนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ เพื่อความเข้มข้น
ความนัวนั่นเองนี่ใช่
อืมใส่หมดเลยครับผม เรียบร้อยครับ
รอ
น้ำน้ำหยุดเดือดเลยเมื่อกี้
แล้วก็รอเดือดอีกทีนึง
<laughs> รอเดือดลองคนก่อนนี้คนก่อน
ต้องคนด้วยใช่ไหม
เออคนนิดนึงคนเบาๆอย่าคนแรงเพราะปลามันเริ่มจะเปื่อยแล้วตอนเนี้ย
ไม่เริ่มหรอก
เปื่อยแล้วแหละเออ ไม่ต้องเริ่มแล้ว
โอเคแล้วก็
โอ้น่ากินว่ะเฮ้ย
แล้วก็รอเดือด
อืม
อืม เดี๋ยวจะเดี๋ยวลองใส่นมข้นอีกแล้วเดี๋ยวลองชิมดูอีกทีนึงก่อนรสชาติจะเป็นไงผม
ครับสุกแล้วนะครับผมจังหวะนี้นี่อ่ะเรามาเบาไฟกัน
เบาไฟก่อนเบาไฟก่อน
จืดจืดเบาไฟ แล้วก็เอามาชาม ชามเหมือนเล็กนะฮะ โอเค
อืม โหยน่ากินมากเลยอ่ะ ป๊าดอื้อหือ เฮ้ยเราลองชิมรสชาติกันหรือยัง
ไม่ต้องชิมแล้วเดี๋ยวเดือดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดูว่าทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลังก็ได้ อื้อหือ มีทั้งปลาเก๋าปลาคุดแล้วก็ปลาปานเนาะสามอย่างสามสามชนิด
ปลารวมปลารวม
แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าจะเคยให้จะเคยขายให้เห็นอยู่เนาะ
แค่นี้ละ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเออ
นี่ก็เอาอุ่นไว้อุ่นไว้
ชามเบลเลอร์แต่ไฟแค่นี้
อุ่นไว้ นี่นะครับผม
มะเขือ
นี่ไอออกออกไปหน่อย
ตบมือทำได้แล้ว
อืมโอเค
อร่อยไปปิด ตอบ
อ่าตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูเลยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผม
ไหนขอช้อนหน่อยขอช้อน
จะจืดไปไหมหรือจะจะเข้มไปลองดู อ่าเดี๋ยวให้ให้น้องวัดลองกินดูก่อน
ดูที่ เลยอร่อยอ่ะ <laughs> สูตรไปซ้ำจำไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าใส่อะไรมักแต่ที่รู้ที่แน่ๆมีรสดีมีเกลือน้ำปลาไม่ได้ใส่เนาะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
น้ำปลาไม่ได้ใส่มีมะนาวมะขามเปียกแค่นั้นเองเนาะ
ลองดิ
น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่
อืม
ไหนตากล้องมาลองนี่ กล้องมาตากล้องมา นี่
โอ้
เอาไอ้
ไหนตากล้องมาตากล้องตากล้องตากล้องมา ตากล้องไหนตากล้องอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
อืมอร่อยเว้ยใช้ได้ใช้ได้
ลองไหนตากล้องลองดิ
เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดก่อน เดี๋ยว
อร่อยอร่อย
เฮ้ยมีข้าวไหม
มีน่ะ
หิวข้าวเลยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้าวกัน
อืม
งั้นขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าจะเป็นการทำกับข้าวอะไรนะครับจากปลาที่เราไปล่ากันมาได้นะครับในแต่ละคลิปนะครับ
ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยครับ All Mix นะครับแล้วก็ คอยติดตาม ซีรีส์ตกปลา The Series รายการตกปลา The Series กับรายการครัวมั่วซั่วของพวกเราด้วยนะครับแล้วว่าอนาคตถ้าคนติดตามเยอะขึ้นก็จะมีรายการใหม่ๆเพิ่มขึ้นขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จบ
ตัดจบ
จะจบแบบคนไทย